มาดูเจ้าเด็ดกันบ้างนะฮะ นี่นะครับ เจ้าเด็ดครับ อยู่เสานี้นะฮะ ดูกันนะฮะ ใส่เสร็จปั๊บบินเข้าร่วมปุ๊บนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเหยียบไหมนะฮะ ดูนะครับ เจ้าเด็ดจะทำได้หรือเปล่าครับ เข้าสองตัวนะฮะ อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เกือบติดเสาไฟฝั่งนู้น อีกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆนะฮะ ประมาณสัก3 วาครับ มาดูนะฮะ เจ้าเด็ดจะทำได้หรือเปล่าครับ
ตั้งห้าตัวดูตั้ง300
มาดูนะฮะ มาลุ้นกันยาวๆเลยครับ ลุ้นกันยาวๆนะฮะ ไม่ตัดไม่ต่อเลยนะครับ ดูเหมือนจะบินมาอีกตัวครับ ลงข้างล่างครับ บินมาอย่างห้าวครับ ช่วงนี้นกต่อก็เรียกครับ นกป่าจะเหนียวๆหน่อยฮะ ช่วงนี้ต่อยากนะฮะ เดินมาทีละเล็กละน้อยครับ บินขึ้นมาแล้วฮะ ตัวเดิมนะฮะ ที่มี2ตัว มาดูความอึดของนกต่อด้วยนะครับ
มาแล้ว
มาอีกตัวครับ นี่ครับ โอ้โหหลายตัวเหลือเกินครับแต่ยังไม่เหยียบสักตัวนะ บินไปแล้วฮะตัวที่มาใหม่นะครับ บินไปนู่นแล้วฮะออกหมดแล้วครับ ไม่รู้จะมีตัวขึ้นมาเหยียบฮะลุ้นครับ ตัวใหม่เข้ามานะฮะ ตัวนี้สนใจนะฮะ โอ้โหบินมา ครึ่งเสาฝั่งนี้เลยนะครับ รถผ่านมาครับไม่รู้จะออกหรือเปล่าครับ ไม่ออกนะฮะ บินไปใกล้แล้วครับ ดูความอึดความทนของนกต่อด้วยฮะ เรียกดีไหมกิบดีไหมนะฮะ ตัวนี้เจ้าเด็ดนะครับ ยังเรียกอยู่นะฮะ เรียกด้วยขยับปีกด้วยนะฮะ สังเกตเอาครับ
ไม่เป็นไร
เชิงรู้ด้วยครับ เห็นคอนพเนียดผ่าออกครับครั้งแรกครับไม่เหยียบนะฮะ ดูสิครับรู้ขนาดไหนครับข้ามพเนียดไปฝั่งนู้นอีกแล้วครับ ขึ้นหัวเสาแล้วครับถ้าเหยียบก็น่าจะเหยียบฝั่งนู้นหรือเปล่าครับ ยังไม่เหยียบนะฮะ ขึ้นหัวเสาอีกรอบครับ ยังไม่เหยียบนะฮะ ขึ้นอีกรอบครับ เรียบร้อยนะฮะ เจ้าเด็ดทำได้นะครับ ติดแล้วครับ ดูเจ้าเด็ดกันนะฮะ มาดูเจ้าเด็ดนะครับ เจ้าเด็ดทำได้นะฮะ นี่นะฮะ ติดแล้วนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ เจ้าเด็ด